หมอปาน 3 ยาอันตราย หมาแมวกินอาจถึงตาย
อันดับแรกเลยก็คือยาพารา ยาพาราเนี่ยเป็นยาลดไข้ลดปวดที่ปลอดภัยสำหรับคนแต่ว่าอันตรายมากๆสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะ อาการที่พบในน้องหมาคือซึม เบื่ออาหาร แล้วก็เยื่อเมือกเนี่ยเป็นสีม่วงคล้ำ ปัสสาวะเป็นสีน้ำตาลแดงคล้ายๆสีโค้กเนี่ยค่ะ แล้วก็อาเจียน แล้วก็เสียชีวิตได้ภายใน 2-5 วันนะคะ ส่วนน้องแมวเนี่ยจะมีหน้าบวม ตาบวม อุ้งเท้าบวม เหงือกเป็นสีม่วงคล้ำ อาเจียน จะออกฤทธิ์ภายใน 1-2 ชั่วโมงเลย แล้วก็ตายภายใน 18-36 ชั่วโมงค่ะ ถ้าให้น้องกินไปเนี่ยอันตรายมากๆ ห้ามกินเด็ดขาด ต้องรีบพาพบสัตวแพทย์ทันทีนะคะ 2 นะคะไอบูโปรเฟน ไอบูโปรเฟนเป็นยาลดปวดลดไข้ที่ปลอดภัยในคน แต่ว่าอันตรายมากๆสำหรับน้องๆนะคะ ถ้ากินเข้าไปเนี่ยจะทำให้เลือดออกในกระเพาะ เกิดแผลหลุมในกระเพาะอาหาร มีอาการซึม อาเจียน อ้วกเป็นเลือด อึเป็นเลือด อึเป็นสีดำเลย ทำให้ไตวายด้วยค่ะ แล้วก็สามารถทำให้ตายได้เลยนะคะ 3